อย่างที่เรารู้กันว่าในปัจจุบัน Anime แนวต่างโลกถือว่ามีอยู่เกลื่อนตลาดเป็นอย่างมากและหลายเรื่องคุณภาพมันก็ดาดเอียงไปทางแย่ทั้งมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนดูบางส่วนจะเริ่มด้อยค่าเมินมองว่า Anime แนวนี้มันไม่สนุกซ้ำซากน่าเบื่อซึ่งตัวผมในฐานะที่ดูแนวต่างโลกมาเยอะก็ไม่เถียงครับส่วนใหญ่มันห่วยจริงๆแต่ว่าในบรรดาขยะเหล่านั้นมันก็พอจะมีเพชรที่แอบซ่อนอยู่เหมือนกันแค่ใครหลายคนอาจจะไม่ได้ใส่ใจเพียงเพราะว่ามันจ่ายหน้าซองว่าเป็นแนวต่างโลกหนึ่งในนั้นก็เพื่อนผมเองนี่แหละแนะนำอะไรไปแม่งไม่ดูสักเรื่องบอกว่าเอ้ยต่างโลกอีกแล้วว่าไม่ดูไม่สนขยะกากทั้งที่แบบเฮ้ยมึงยังไม่เคยดูเลยด้วยซ้ำนะเว้ยมึงจะเหมารวมทุกเรื่องอย่างนี้ไม่ได้เพราะงั้นคลิปนี้ผมจะขอพูดถึง10 Anime ต่างโลกที่สนุกดูเพลินกันสักหน่อยก็แล้วกันซึ่งทั้ง10เรื่องที่ผมหยิบมาจะไม่ใช่ Anime เก่าแต่อย่างใดเพราะเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าต่างโลกแต่ก่อนมันค่อนข้างสนุกเช่นเกตโนเกมโนไลท์ซิโร่โนสกายมะล็อกฮอไรซอนอะไรพวกเนี้ยคือสมัยก่อนต่างโลกมันค่อนข้างดีงามส่วนทางกับสมัยนี้ที่อะไรก็ไม่รู้ผมจะขอหยิบแค่เฉพาะ Anime ที่ออกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเท่านั้นแล้วขอย้ำไว้ก่อนว่ายังไงมันก็เป็นเพียงรสนิยมส่วนตัวนะ10เรื่องที่ผมพูดถึงคุณอาจจะไม่ชอบสักเรื่องเลยก็ได้แต่ก็ถือว่าทำไว้เป็นทางเลือกสำหรับใครที่ไม่รู้จะดูแนวต่างโลกเรื่องอะไรดี โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปเริ่มกันเลย ใช่อีกอย่างหนึ่งคลิปนี้ไม่ใช่การจ่าดับนะครับไม่ต้องหัวเสียนะถ้าเกิดผมเอาเรื่องอะไรมาก่อนมาหลัง มากันที่เรื่องแรกเป็น Anime ที่หลายๆคนน่าจะลืมไปด้วยซ้ำมั้งว่ามันเคยมีตัวตนแต่ว่านั่นก็ถือเป็นต่างโลกเรื่องหนึ่งที่ดีมากกับ Zenshu เมะที่บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกนักวาดยอดฝีมือที่มาวันหนึ่งตัวเองก็ดันล้มป่วยเพราะอาหารเป็นพิษและเมื่อลืมตามาอีกทีก็ได้มาโผล่ต่างโลกแล้วแถมในโลกนี้ยังเป็นโลกจาก Anime ที่เธอโปรดปรานซะด้วยซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อจากนั้นก็ต้องไปลองดูกันเอาเอง โดยจุดเด่นที่ทำให้ Anime เรื่องนี้มันน่าสนใจอย่างแรกเลยงานภาพที่รังสรรค์โดยสตูดิโออย่างแมปป้าเพราะงั้นการันตีแน่นอนว่าคุณภาพแม่งสุดจัด 2 คือเรื่องของการนำเสนอไม่ว่าพล็อตเรื่องมันจะดู basic แถมแต่ละตอนมันก็มีจุดเริ่มต้นจุด hook แล้วก็จุดจบที่ใกล้เคียงกันเริ่มต้นพูดคุยสักพักเจอปัญหาตบท้ายด้วยการต่อสู้จบ1ตอนเข้าสู่ตอน2ก็พูดคุยเจอปัญหาต่อสู้วนเวียนไปเรื่อยๆแต่ที่อย่างนั้นสิ่งที่เราได้ในระหว่างทางมันก็สนุกเลยทั้งฉากแอคชั่นมันๆมิตรภาพที่แสนอบอุ่นดราม่าที่แสนตาตึง เรื่องสำคัญก็คือเรื่องของ character ตัวละครที่แต่ละคนก็มีเสน่ห์และน่าจดจำเป็นอย่างมากแถมยังมีพัฒนาการแบบที่เราสามารถเห็นได้ชัดเช่นนางเอกที่แรกๆโคตรน่ารำคาญพูดมากชอบแหกปากอีโก้สูงแล้วก็ไม่ค่อยสนใจคนรอบข้างแต่พอเวลาผ่านไปนางก็เริ่มใส่ใจคนอื่นมากขึ้นรับฟังมากขึ้นแล้วก็มีทัศนคติที่ดีขึ้นทำให้จากตัวละครที่ผมเกลียดจนอยากปิด Anime ทิ้งก็กลายเป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างถูกใจ แม้ว่าโดยภาพรวม Anime มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ เพราะจุดที่มันตังหงิดใจผมก็ยังมี อย่างเวลานางเอกมันจะแสดงพลังทำไมเราต้องเสียเวลามาดูแอนิเมชันเดิมๆวนไปวนมาด้วยวะ หรือว่าการต่อสู้ในศึกสุดท้ายที่แบบ เหี้ยอะไรวะเนี่ย แต่ว่าถ้าใครชอบ Anime ภาพสวย นางเอกเป็นตัวดำเนินเรื่อง ฉากแต่ละซีนทำถึง ตัวละครน่าจดจำ แล้วก็ยังได้เห็นพัฒนาการของตัวละคร นี่ก็ถือเป็น Anime ที่ไม่ได้แย่ เรื่องที่2 Isekai Shikkaku หรือชื่อไทยสูญสิ้นที่ต่างโลก เมะที่บอกเล่าเรื่องราวของพระเอกผู้ซึ่งวางแผนจะฆ่าตัวตายไปพร้อมกับคนรัก แต่ว่าจู่ๆตัวเองก็ดันถูกอัญเชิญมายังต่างโลกซะงั้น พระเอกเลยคิดที่จะหาทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองตายให้ได้ ซึ่งนั่นก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย ที่ในช่วงแรกๆเราอาจจะคิดว่าเมะแม่งทำมาเอาฮาเน้นกาวปั่นๆดูได้ชิวๆแต่เอาเข้าจริงผมบอกเลยนะว่านี่เป็น Anime ที่มีเนื้อหาเข้มข้นกินใจและลึกซึ้งมากหลายซีนทำออกมาได้โคตรจะสุด อีกทั้งยังสอดแทรกข้อคิดเอาไว้มากมาย คาแรคเตอร์ตัวละครก็มีเสน่ห์ในระดับที่ถึงจะโผล่มาแค่ตอนเดียวหรือว่าตอนครึ่ง ผมก็อินไปกับมันได้ แถมพระเอกของเรื่องก็ถือว่าเป็นทั้งตัวชง ตัวฮาแล้วก็ตัวบั๊กที่โคตรจะ entertain หรือพูดได้ง่ายคือมันเป็น Anime ที่มีคอนเซปต์ค่อนข้างแปลกและน่าสนใจ เรื่องที่ 3 นางร้ายเลเวล 99 คือเอาตรงๆนะ Anime ที่นางเอกเกิดใหม่เป็นนางร้าย หรือนางเอกไปเกิดใหม่ในโลกเกมจีบหนุ่ม ผมว่ามันสนุกแทบทุกเรื่อง แต่ถ้าต้องเลือกอันที่ชอบที่สุดก็คงจะต้องยกให้เรื่องนี้นี่แหละโดยในเรื่องย่อไม่มีอะไรมาก นางเอกตายจากอะไรสักอย่าง แล้วมาเกิดใหม่อีกทีในร่างของหญิงสาวนามว่ายูเมล่าซึ่งก็เป็นนางร้ายในโลกของเกมจีบหนุ่มเธอก็เลยตัดสินใจฝึกฝนทักษะของตัวเองตั้งแต่ในวัยเด็กเพื่อที่ในอนาคตจะได้สามารถเอาตัวรอดได้ แต่ว่าฝึกไปฝึกมารู้ตัวอีกทีก็ดันเลเวล 99 แซงหน้าชาวบ้านชาวช่องไปซะแล้ว และนั่นก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเนื้อเรื่อง ที่ใครหลายคนก็อาจจะคิดว่า มันก็เนื้อหาธรรมดาไม่ใช่เหรอวะ เกิดใหม่เป็นนางร้ายหาวิธีทำให้ตัวเองรอด ก็ใช่มัน basic แต่สิ่งที่มันไม่เหมือนใคร ก็คือนางเอกในเรื่องถูกเปิดโปงตั้งแต่ EP แรกๆเลย ว่าตัวเองเลเวล 99 แต่ก็ดันไม่มีใครเชื่อ คิดว่านางเป็นพวกหลอกลวงโกงเลเวล ซึ่งมันต่างกับ Anime แนวนี้ที่โดยปกติตัวเอกก็ต้องปกปิดพลัง แกล้งทำเป็นอ่อนแอ ไม่ค่อยทำตัวเด่น จนโดนดูถูกไม่หยุด แต่เรื่องเนี้ยตรงกันข้ามครับนางเอกโดนเปิดโปงแล้ว ตัวเองก็เลยใส่สุดโชว์เทพ แต่ก็ยังไม่มีใครเชื่อ แล้วก็พากันดูถูก หาว่าเธอเป็นพวกหลอกลวงต่อไป ผมได้แบบโอ้โห ไอ้เหี้ยโชว์โหดแทบจะทำลายเมืองขนาดนี้มันยังไม่เชื่อว่านางเอกเก่งอีก แต่ก็นั่นแหละมันเลยกลายเป็นจุดที่ทำให้ Anime มันสนุกน่าติดตาม เพราะยิ่งดูแล้วก็ยิ่งอยากเห็นว่านางเอกจะโชว์อะไรที่เทพกว่านี้อีกไหม หรือจะมีตัวละครที่เริ่มเชื่อในความเก่งของนางเอกหรือเปล่า แถมในส่วนของ character นางเอกผมก็ชอบมาก เพราะอย่าง Anime แนวเกิดใหม่เป็นนางร้ายทั่วๆไป นางเอกก็มักจะเป็นตัวละครที่คล้ายๆกันน่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสกาวจริงจัง แต่ว่านางเอกในเรื่องเนี้ยเธอจะออกไปทางคูเดเละไม่ค่อยแสดงอาการเป็นคนนิ่งๆ แต่ว่าก็มีด้านน่ารักในแบบที่มันโดนใจผมสุดๆ เพราะงั้นใครชอบ Anime เกิดใหม่เป็นนางร้าย หรือว่าชอบ Anime ตัวละครเทพ เรื่องเนี้ยโคตรดี เรื่องที่ 4 Isekai Nonbiri Nouka หรือชื่อไทยเกษตรกรตามใจในต่างโลก เรื่องราวของพระเอกที่ก็เหมือนเดิมอะนี่กูต้องอธิบายทุกเรื่องปะวะ คือในโลกก่อนชีวิตของพระเอกแม่งบัดซบมากๆ ทั้งการโดนหักหลัง หรือไม่ก็ป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หาย พอตัวเองตายพระเจ้าจึงได้มอบโอกาสที่ 2 ให้มาเกิดใหม่ต่างโลก โดยมีร่างกายที่สุขภาพแข็งแรง และด้วยของวิเศษที่ตัวเองได้มาอย่างอุปกรณ์สารพัดประโยชน์ทำให้พระเอกเริ่มที่จะปลูกผักทำฟาร์มสร้างบ้านสร้างเมือง กลายเป็นจุดเริ่มต้นของ Anime ที่โคตรจะชิล คือถ้าเกิดทำหาถึงความสมบูรณ์แบบ เรื่องนี้ไม่ได้มี story ที่เข้มข้น งานภาพไม่ได้สวย เหตุการณ์ต่างๆ ก็ไม่ได้ตาตึง แถมเนื้อหาในหลายครั้งมันก็ดูรวบแปลกๆ แต่สิ่งที่มันมาเหนือแซงหน้าชาวบ้านแบบสุดๆ นั่นก็คือความเพลิดเพลินในแต่ละ EP คืออะไรไม่รู้อะทำฟาร์มล่าสัตว์เจอสาว แต่แม่งเพลินชิบหาย ในระหว่างดูขัดใจ ใช่ แต่รู้ตัวอีกที โอ้เชี่ยก็ดูไป 4-5 ตอนติดกันเลยเหรอวะ แบบไม่รู้ว่าจะอธิบายความดีงามของมันยังไง เอาเป็นว่ามันไม่ใช่ Anime ที่ดี แต่ถ้าใครอยากหาเรื่องฆ่าเวลาไม่ต้องจริงจังซีเรียส เรื่องนี้คือ the best เรื่องที่ 5 ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ เมะที่บอกเล่าเรื่องราวของพระเอกชายหนุ่มธรรมดาที่ต้องการจะมีชีวิตแบบสงบสุข แต่แล้ววันหนึ่งตัวเองก็ต้องถูกอัญเชิญมายังต่างโลกในฐานะผู้กล้า พร้อมทั้งเตรียมถูกขายให้กับประเทศอื่นทันที เนื่องจากประเทศที่อัญเชิญพระเอกมากำลังมีปัญหาภายในและขัดสนด้านการเงิน แต่แน่นอนพระเอกไม่ยอมมองว่าถึงตัวเองโดนขายไปประเทศก็ไม่ได้เจริญ ตัวเองจะได้ใช้ความรู้ทั้งหมดที่ร่ำเรียนมาเมื่อโลกก่อน ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และเมื่อองค์ราชาเห็นถึงศักยภาพ ก็เลยตัดสินใจลงจากตำแหน่งและมอบหมายให้พระเอกกลายเป็นผู้นำประเทศคนต่อไป ซึ่งนั่นก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตัว Anime ที่ถ้าเกิดว่าคุณชอบ Anime พระเอกเก่ง ฉลาด บริหารบ้านเมือง จัดการปัญหาระหว่างประเทศหรือก็คือ Anime เน้นพูดคุยประชุมแบบเดียวกับ Log Horizon เรื่องเนี้ยสนุกครับ แม้ผมจะจำไม่ค่อยได้ก็เหอะเพราะดูจบไปนานมากแล้ว แต่สิ่งที่ผมไม่มีวันลืมก็คือความรู้สึกสนุกที่ได้เห็นพระเอกพูดคุยจัดการปัญหาต่างๆเคียงคู่กับนางเอกที่คอย support เต็มที่ แต่ว่าในทางกลับกัน ถ้าคุณเกลียด Anime เน้นพูดอยากได้แอคชั่นเดือดๆมันๆเพราะว่าแนะนำให้ข้ามเรื่องนี้ไปเลยดีกว่า เรื่องที่ 6 ชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงา ซึ่งก็เป็น Anime ที่ผมพูดถึงค่อนข้างหลายครั้งทำไงได้อะก็เมะมันดี ถือเป็นแนวต่างโลกที่ผมยกให้ว่าสนุกติด top 5 เลยโดยที่เนื้อเรื่องจะพูดถึงพระเอก เด็กหนุ่มที่มีความฝันอยากเป็นเทพในเงา หรือวีรบุรุษที่คอยปราบปรามเหล่าร้ายแบบไม่ให้ใครรู้ จะได้ฝึกฝนทักษะต่างๆ มากมาย แต่ว่าไม่ว่าจะพยายามมากเพียงใด ตัวเองก็รู้ว่ามนุษย์นั้นมีขีดจำกัดอยู่ พระเอกจึงตัดสินใจที่จะเอาหัวไปโขกกับอะไรสักอย่าง ก่อนที่จะวิ่งไปให้รถชน เพื่อมาเกิดใหม่ต่างโลกที่มีทั้งความแฟนตาซีและก็เวทมนต์ต่างๆ ซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายความกาวที่เราจะได้จากตัว Anime คือถ้าเกิดเราดูแค่เฉพาะชื่อเรื่องหรือว่าอ่านเนื้อเรื่องย่อ แน่นอนมันไม่ได้ต่างกับแนวต่างโลกทั่วไป แต่ถ้าคุณได้ลองดูจริงๆ ก็จะรู้ว่าการนำเสนอของเรื่องนี้มันมีเอกลักษณ์โคตรๆจากการที่พระเอกต้องการจะเป็นตัวประกอบ มันก็คือตัวประกอบจริงๆ จงใจทำตัวอ่อนแอทำตัวเป็นขี้แพ้ loser ไม่กล้าสู้ใคร แต่เบื้องหลังก็ใส่ผ้าคลุม ใช้พลังขั้นเทพจัดการกับเหล่าวายร้าย ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรเกาโคตรเท่แล้วก็โคตรแหวกแนว แบบมันจะมีสักกี่เรื่องวะที่พระเอกแม่งเห็นว่าเฮ้ยซีนเนี้ยตัวประกอบต้องร้องไห้แล้วนี่หว่า แล้วแม่งก็ร้องไห้ หรือซีนนี้ตัวประกอบควรจะเข้าไปตาย ตัวเองก็เลยวิ่งเข้าไปแล้วก็แกล้งตาย โอ้โหทำไปได้ แถมอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญ ก็คือการที่โลกมันหมุนรอบตัวพระเอกตลอดเวลา คือพระเอกเราอะเป็นถึงหัวหน้า Shadow Garden องค์กรที่คอยปราบปรามลัทธิชั่วร้าย แต่ว่าเจ้าตัวก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองมีองค์กร แถมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าองค์กรเนี้ยยิ่งใหญ่โคตรๆและกำลังต่อสู้กับลัทธิแปลกๆอยู่ สิ่งที่แม่งรู้มีเพียงแค่กูเบียว อยากเล่นเป็นตัวประกอบโชว์เทพอยู่เบื้องหลัง จัดการเหล่าร้ายไปเรื่อยๆพ่อคิดว่าเหล่าผู้คนในองค์กร Shadow Garden ก็เป็นเพียงแค่คนที่พร้อมจะเบียวไปด้วยกัน แต่ที่อย่างนั้นสิ่งที่พระเอกพูดหรือว่ากระทำลงไป พวกคนในองค์กรหรือว่าเหล่าวายร้ายก็มักจะมองว่าพระเอกแม่งโคตร genius แผนการฉลาดล้ำทั้งที่เจ้าตัวก็แค่เล่นสนุกไปเรื่อยตามภาษาคนเบียวจนคนดูอย่างเราอดไม่ได้ที่จะยิ้มทุกครั้งที่ได้เห็นอะไรอย่างนี้ แล้วก็รู้สึกอทวยในเวลาเดียวกัน ที่ทุกคนดันเชื่อมโยงเรื่องนู้นนั่นนี่เข้าหาพระเอกได้เฉย คือถ้าใครชอบ Anime เก่าๆ พระเอกเก่งเทพแฝงความบื้อ แต่ก็ดูฉลาดในสายตาของคนอื่น เรื่องนี้ควรดูสุดๆ หรือถึงแม้คุณจะไม่ชอบแนวต่างโลก ผมว่าก็สามารถดูได้ เรื่องที่ 7 จันทรานำพาสู่ต่างโลก เมะที่พูดถึงพระเอก เด็กหนุ่มม.ปลายธรรมดาที่ดันถูกส่งมายังต่างโลกในฐานะผู้กล้า แต่ว่าทางเทพธิดาที่อัญเชิญกลับรู้สึกไม่ชอบหน้าตาพระเอกเป็นอย่างมาก ก็เลยตัดสินใจโยนพระเอกทิ้งไปที่สุดขอบโลกแบบหน้าด้านๆ แต่ยังโชคดีที่ตัวพระเอกได้รับพรจากเทพอีกตนทำให้ตัวเองจะต้องใช้พลังนี้ในการเอาตัวรอด ซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของ Anime คือโดยภาพรวมนี่ก็เป็น Anime ที่ไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าจุดที่ทำให้ผมหลงไหลและอยากติดตามมันต่อไป ก็คือทางด้านของพระเอกนี่แหละ ที่พยายามฝึกฝนทักษะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ ทางด้านร่างกายและก็จิตใจ จากที่ตอนแรกเนี่ยพระเอกเราจะดูเป็นตัวละครที่แบบใจดี friendly โลกสวยมากๆแต่พอเจอเรื่องโหดร้ายเจออีกฝ่ายเป็นคนเหี้ยพระเอกก็เริ่มค่อยๆเปลี่ยนไปเอาจริงเอาจังมากขึ้นกล้าลุยมากขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะกระทืบคนที่มันเลวซึ่งแม่งเป็นอะไรที่โคตรสะใจเลยเพราะหลายๆตัวละครที่พระเอกได้เจอไม่ว่าจะเป็นเทพธิดาตัวร้ายเผ่าปีศาจหรืออะไรก็แล้วแต่มันดูกวนส้นตีนแทบทั้งสิ้นจนเราอยากติดตามต่อไปเรื่อยๆเพื่อดูว่าพระเอกจะกระทืบบุคคลเหล่านี้ตอนไหนและคือปัจจุบันไม่มี2ภาคมันก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยใครที่เป็นสายชอบ Anime พระเอกเทพก็เรื่องนี้แหละครับสนุกหรือถ้าคุณชอบแนวบริหารบ้านเมืองที่ไม่มากจนเกินไปเรื่องนี้ก็มีให้ เรื่องที่ 8 เกิดใหม่เป็นตู้หยอดเหรียญในเรื่องย่อไม่มีหาอะไรเลยพระเอกชอบนวัตกรรมที่เรียกว่าตู้หยอดเหรียญมากๆแล้ววันหนึ่งตัวเองก็ดันโดนตู้ปลิวใส่จะตกหน้าผาตายแม่งอนาถชิบหายก็จะมาเกิดใหม่ต่างโลกในฐานะตู้หยอดเหรียญซึ่งจากพล็อตเรื่องผมเชื่อว่า80%จะคิดว่านี่เป็น Anime ที่เน้นความกาวความปั่นถอดสมองแบบเต็มที่แต่เอาเข้าจริงมันแทบไม่ได้กาวเลยใช้คำว่าตลก comedy น่าจะถูกกว่าเพราะใจความหลักที่ Anime มันนำเสนอก็คือเรื่องของมิตรภาพความสัมพันธ์และการช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างพระเอกที่เป็นตู้หยอดเหรียญธรรมดาขยับไปไหนไม่ได้พูดคุยแทบไม่ได้กับเหล่าผู้คนในต่างโลกที่ไม่เคยรู้จักสิ่งที่เรียกว่าตู้หยอดเหรียญมาก่อนแต่ก็รู้ได้ว่าเครื่องจักรเนี้ยมันมีชีวิตทำให้ในระหว่างดูมันจะเต็มไปด้วยความลุ้นและความน่าติดตามว่าพระเอกจะช่วยเหลืออีกฝ่ายในฐานะตู้หยอดเหรียญธรรมดายังไงจะสื่อสารเพื่ออีกฝ่ายเข้าใจสิ่งที่ตัวเองต้องการยังไงหรือว่าในอนาคตจะสามารถวิวัฒนาการจนตัวเองสามารถพูดได้หรือเปล่านี่แหละคือจุดที่ทำให้ Anime มันสนุกตัวเอกไม่ได้ overpower มีพลังระดับเทพตั้งแต่เริ่มเป็นเพียงตู้ที่คอย support คนอื่นและยิ่งเราดูไปมากๆผ่านไปครึ่งเรื่องเข้าสู่ตอนท้ายๆช่วยต่างฝ่ายเริ่มเข้าใจกันเริ่มคุ้นชินกันมากขึ้นมันก็จะมีความอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกในมุมนึงมันก็อาจจะแปลกนะคนบ้าแหละว่ารักตู้หยอดเหรียญแต่บริบทมันได้ไงจะคิดอะไรมากใครที่อยากหา Anime แปลกแหวกแนวเน้นความอบอุ่นมิตรภาพความสัมพันธ์ไม่ได้กาวจนเกินไปเรื่องนี้ตอบโจทย์ครับอย่าให้ภาพพล็อตเรื่องหรือว่าชื่อเรื่องมาหลอกคุณ เรื่องที่ 9 Isekai Ojisan หรือชื่อไทยยอดคุณนะจากต่างโลกเป็น Anime ที่ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกต่างโลกได้เต็มปากหรือเปล่าเพราะเหมือนเป็นกึ่งๆ reverse ซะมากกว่าแต่ก็เอานะแม่มันดีโดยในเรื่องจะพูดถึงพระเอกคุณลุงที่เข้าสู่อาการโคม่าเลยได้ไปโผล่ต่างโลกและเพราะอะไรสักอย่างเมื่อเวลาผ่านไปก็ได้กลับไปยังโลกเดิมอีกครั้งเพราะกับได้รู้ว่าตัวเองสามารถใช้เวทมนต์ที่มีตอนอยู่ในต่างโลกได้ทำให้นั่นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดปั่นฮาแบบหยุดไม่อยู่ คือถ้าไอ้เรื่องก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องที่เหมือนจะกาว เรื่องนี้ก็คือกาวแบบเต็มรูปแบบ มีมุกสารพัดบางอันโคตร deep ในระดับที่เราคาดไม่ถึงเลยว่าแม่งจะกล้าเล่น คือดูไปอ่ะยังไงก็ได้รอยยิ้มแน่ๆ อีกทั้งการนำเสนอก็ถือว่าฉีกจากแนวเดิมๆ เพราะว่าเราจะได้ดูแบบสองมุมมอง ระหว่างยุคปัจจุบันช่วงที่พระเอกได้อยู่กับหลานชาย กับการส่องความทรงจำในอดีตที่เป็นช่วงเวลาตอนที่พระเอกอยู่ในต่างโลกทำให้นอกจากความกาวที่มาเต็มสูบ มันก็ยังมี slice of life action หรือว่าความแฟนตาซีด้วย แถมไอสิ่งที่มันเด็ดที่สุดในเรื่องนี้ที่ผมต้องยกนิ้วให้เลย คือ character ตัวละครที่โคตรเด็ดและโดดเด่นมาก ใครชอบเมะเน้นถอดสมองไม่ควรพลาด และเรื่องที่ 10 เก็บเงินต่างโลก 80,000 เหรียญไว้ใช้ยามเกษียณ เป็น Anime ที่จะพูดถึงนางเอกสาวมัธยมปลายที่ต้องอาศัยอยู่ตามลำพัง หลังจากที่พ่อแม่และพี่ชายของตัวเองประสบอุบัติเหตุ แต่ว่าวันหนึ่งตัวของเธอก็ดันถูกผลักตกจากหน้าผา และเมื่อรู้ตัวอีกทีตัวเองก็ลืมตาขึ้นมาในต่างโลก แถมพอมาถึงที่นี่ได้ไม่นาน นางก็ได้รู้ว่าตัวเองนั้นสามารถวาร์ปกลับไปกลับมา ระหว่างโลกปกติกับต่างโลกได้ทำให้นางตัดสินใจวางแผนหาเงินจากต่างโลก เพื่อที่ตัวเองจะได้มีชีวิตอย่างสุขสบายในอนาคต ซึ่งจุดสนุกของ Anime เรื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลย เอาเข้าจริงแค่ได้เห็นนางเอกคอยแก้ไขปัญหาต่างๆ หรือว่าใช้ความสามารถกับอุปกรณ์จากโลกก่อนให้เกิดประโยชน์ แค่เนี้ยผมว่ามันก็สนุกแล้วนะ แต่ตัว Anime มันก็ยังสามารถเพิ่มความเข้มข้นได้ ด้วยเรื่องของความเป็นความตาย การต่อสู้ สงคราม และพอบวกเข้ากับ character ตัวละครที่น่าจดจำมันก็ยิ่งช่วยให้ดูเพลินเข้าไปอีก คือสำหรับใครที่ชอบ Anime นางเอกเป็นตัวดำเนินเรื่อง มีความฉลาดเหลี่ยมเก่ง เรื่องนี้คือสนุกเลยอะไม่ว่าเนื้อหาบางจุดมันจะดูรีบๆเล่าไปหน่อย แต่มันก็เป็นเมะที่ดีในระดับที่ผมโคตรอยากให้มันมีภาคต่อ จริงๆ ทุกเรื่องที่ผมพูดในคลิปนี้ก็อยากให้มันมีภาคต่อหมดนั่นแหละ และทั้งหมดนี่ก็คือ 10 Anime ต่างโลกที่สนุกดูเพลิน คืออย่าเข้าใจผิดนะ ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าทุกเรื่องในคลิปนี้เป็นต่างโลกที่ผมชอบที่สุดแต่อย่างใด แต่เป็นเพียง Anime ที่ผมรู้สึกว่ามันเข้าถึงง่าย คนที่ไม่ชอบแนวต่างโลกก็น่าจะพอ enjoy ได้ ผมก็เลยอยากหยิบมาแนะนำ ซึ่งสุดท้ายถ้าเกิดคุณเคยดูทุกเรื่องที่ผมว่ามา และไม่ชอบเลยสักเรื่อง มันก็ถือว่าปกติ เพราะอย่างที่บอกว่ารสนิยม มันก็เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้นั่นคือการให้เกียรติกันและกัน อย่ามองเพียงแค่ว่าไอ้เช่นนี่ดูแนวต่างโลกแม่ง taste ไม่ดีเอาซะเลย แล้วก็อย่าเหมารวม มองว่า Anime ทุกเรื่องที่เป็นแนวต่างโลกจะห่วยเสมอไป ไม่ว่าส่วนใหญ่มันก็เป็นอย่างนั้น แต่บางเรื่องมันก็อาจจะเป็นเพชรที่ซ่อนอยู่ในกองขยะก็ได้ การที่คุณด่าโดยที่ยังไม่เคยสัมผัสมาสักนิดผมว่ามันเกินไปอ่ะ แม้บางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นขี้ ถึงไม่ต้องสัมผัส เราก็รู้ว่ามันคือขี้ แต่ว่าเราจะมั่นใจได้จริงเหรอว่าไอ้ขี้ตรงนั้นมันไม่ได้เกิดจากอคติของคุณเอง เพราะงั้นก่อนจะด่าโดยที่ไม่สนอะไร อย่างน้อยไปดูสักครึ่งตอน หรือถ้าขี้เกียจดูก็ใช้วิจารณ์แบบกลางๆ ในฐานะคนนอกพอ ไม่ก็วิจารณ์แบบมีเหตุผล ไม่ต้องมาแบบไม่หาเลยเนี่ย ต่างโลก โง่ ไม่ดู ควาย อย่างเงี้ยไม่สร้างสรรค์เดี๋ยวโดนกูถีบ ตามนั้นและคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว ถ้าเกิดว่าใครมี Anime ต่างโลกในดวงใจ หรือว่าอยากแชร์ประสบการณ์ที่มีเกี่ยวกับ Anime แนวต่างโลก ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย และถ้าชอบอยากให้ผมทำคลิปอย่างนี้อีก ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
遥か先で君へ狙いを定めた恐怖をどれだけ僕は払いきれるんだろう。半信半疑で世間って気にして。